สวัสดีครับผมสแตม
ผมมาหา
ขอต้อนรับเข้าสู่ฉ่อยพาทั
ชอยพาทั
วร์
ว
โอ้งงโห งอย
เออ
วันนี้ฉันจะพาแกไปสุพรรณ
ภาพ ยังไง
ไปที่บ้านแหลมกันอยู่ก็ไม่ไกล
ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า
บ้านแหลมมีของนะโบราณนานมาใครอายุ100 กว่าเคยเห็นไหม
นะเดี๋ยวไข่อะไรอย่างที่แกว่า ถ้าไข่คุณตานะฉันดูไม่ได้ อะไร
ไม่ใช่ค่ะฉันหมายถึงไข่เค็มตาพุทธ
อ๋อไข่เค็มตะพุด
อร่อยสดๆนี่จะบอกให้
อ๋อ
เป็นไข่เก่าแก่ของชุมชนตำบลบ้านแหลมทำมาจากไข่เป็ดไล่ทุ่งกับน้ำใบเตยหอมค่ะ
มาอ้วนจ้าตามพี่มาเลยจ้า
ต่อไปขนมมาเจ้าบ้านเจ้าเรือน
เอ๊ะที่มันเหมือนแบบนี้ใช่ไหม อะไร
ใช่
ก็เจ้าบ้านเจ้าเรือน
โอ้ยแบบนี้มันผีบ้านผีเรือนไม่ใช่ครับเพื่อนผีกินไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ อ้าวปะโถ
ขนมนี่เขาเอาไว้รับแขก
เป็นไง
เขาเอาไว้จ่ายแจกให้แขกหญิงชาย
อ๋อ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงบ้าง
ประกอบไปด้วยขนม5 อย่าง
อะไรบ้าง
มีอะไรกันบ้างให้พี่เขาอธิบาย
อะไรอีกแล้ว ขวัญเอ้ยขวัญมา
ต้มขาวต้มแดงขนมข้าวเหลาข้าวเหนียวน้ำกะทิอีกอย่างขาดไม่ได้คือกล้วยวี่งามจ้า
อย่างสุดท้ายเห็นไหมก็ไอ้ที่ลอยมานั่นผักตบชวาลอยมาไวๆ
อะไร ไอ้ผักนี่นานะที่แกว่าดีบ้านฉันก็มีออกถมไป
ผักตบบ้านแกมันเป็นขยะแต่ของที่นี่ละนะมูลค่าหลายเขานำมาจากสารเป็นชิ้นงานงามสารจนแขนขึ้นกล้ามออกกำลังกาย
เป็นไง งั้นสิ อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอ
แกมาดูอันนี้สิฉันว่าแปลกสารที่กันกระแทกจากผักตบได้
ดูอะไรอีก อะไร เหรอ
ใส่เข้าไปรองว่าของไม่มีแตก
แล้วเป็นไง
ไม่มีหักไม่มีแหกไม่มีเสียหาย
ถ้าจะ งั้นเยี่ยม
ช็อปปุ๊บส่งไปนอสนีปั๊บ
งั้นสิ
กลับไปรอรับ
ผม
อันไหน
หน้าที่บ้านได้
ส่งได้แล้วจ้า
สบายงั้น
ไม่ต้องเมื่อยมือว่าถือของแน่นว่าจะได้จูงมือแฟนก็ได้สบาย
อะไรอีก
แล้วสบายชาวชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางปะมาขอบพระคุณนักหนาธนาคารกรุงไทยที่ท่านเป็นผู้นำทำกิจกรรมต่างๆมีอยู่หลายอย่างที่ท่านนั้นห่วงใยธนาคารกรุงไทย รักชุมชน
เอาเฮ้ยจะไปไหนไหวก็หนักหนาก็ยังไม่ลงเอชาก็เลยไอ้เพื่อนชาย
ทำไมอีกอะ นะฉันจะไปบ้านแหลมนะเที่ยวให้แจ่มจ้าเชิญแกเอช นะตามสบาย
เอชา เอชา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 รอด้วยฉันไปด้วยโต
ไม่รอแล้วไปแล้ว
มาเที่ยวบ้านฉัน มาแล้วหลงรัก ถ้าได้มาพัก รักหมดใจเลยจ้า ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า เฮ้